วันนี้นะครับ น้องแป้ง น้องแป้งใจดีมากนะครับ ใช้ง่าย นวดให้ยายครับพี่น้องเอ้ย
นวดเป็นที่ยังคือลงเส้นนะ
นวดเป็น ยายได้ย่องว่านวดถือเส้น จับถือเส้น เอาพี่ละ
กดลงยังกดลง
บีบเลยกดลงไปให้ยายแล้ว มื้อนี้เพิ่นใจดีตัว
ทุบพร้อม
คนผู้งามเลยใจดี ใส่ง่ายครับมื้อนี้ บ่เว้ายาก ยิ้มด้วยละ นวดให้ยายยายยายปวดบันไดถามยายนวดลงไปข้างล่างนวดข้อกดลงไปเลย
นวดลงไปหลังนะเอามือทุบพร้อม
ยายกับหลานครับพ่อได้ใส่กันเนาะ
ทุบทุบเรื่อยๆทุบเอามือกำปั้นทุบ
ชีวิตบ้านๆอยู่จังซี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเออถูกมา
เออทุบทุบทุบเออ
โอ้ยเก่งเว้ยมื้อนี้เว้าง่ายเว้าง่าย
นี่แก
แต่งตัวสวยแล้วอาบน้ำร้อนบ่มื้อนี้
เนี่ย
เออ นวดได้แล้วก็มากินข้าวตัวบัดนี้ อืมน้องแป้งกับยายหักยายยายก็หักน้องแป้งนวดให้นวดเสร็จแล้วมานวดให้พ่อลุงนำเลยเด้อ
ตึ๊บตับตึ๊บตับ
ฝากมาเด้อครับเด้อพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ
เออ
ติดตามรับชมน้องแป้งเด้อ น้องแป้งนี่มีอยู่สองช่องหมดเด้ออีกช่องหนึ่งเป็นของแม่น้องแป้งเนาะ อยู่ร้านยางนนทานแหละครับกับข้าวบ้านฉันเนี่ยเนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะพี่น้องเนาะฝากไว้นะครับอีกช่องหนึ่ง กับข้าวบ้านฉัน น้องแป้งก็เป็นดาราครับ เป็นนางเอกอยู่ในช่องนั่นแหละ อยู่ช่องนี้ของพ่อลุงก็ เข้ามา ถ่ายทำวิดีโอเนี่ยเป็นบางครั้งบางคราวเนาะแล้วแต่มือใดเพิ่นอารมณ์ดีใจดี ถ้ามือเพิ่นใจบ่ดีก็ถ่ายบ่ได้ มื้อนี้เพิ่นใจดีตัวเนี่ย
อ่าพอละพอแล้ว
เอ อนวดหลายๆล่ะยายยายเมื่อยวานยายไปวัดไปนอนอยู่วัดโดนไหล เมื่อย เอาสองมือแล้วล่ะนวดเอาบีบโป้โป้นิ้วโป้บีบลงไปน้ำ
ย่างเด้ ย่างแล้วก็นั่ง เดินจงกรม
ยิ้มแน่สันดอก
ยิ้มสวยๆเนี่ย
ยิ้มใส่กล้องน้ำทักทายแฟนคลับ เอฟ ซี พร้อม
ยิ้มสวยๆ
โอ้ยเก่งเก่งมือนี่เก่งแท้ๆไหมน้องแป้งไหม
พอละ
เอาคือแล้วเร็วแท้พอแล้วบ่
พอละ
นวดหลังน้ำแน่เมื่อยไว้ล่ะ
พอแล้ว
เออ
เอาเลยนวดเลย เอามานวดอีก แขนไหม
น้องแป้งหอมครับ
บอก
หลานสาวคนสวยนวดให้ยาย ปวดไว้ล่ะบัดเนี่ย มีผมมีหยังไปน่ะอาบน้ำเหรอ
ผมก็บ่ได้มีแค่
เออมื้อนี้เขามาตะเวนมากับยายน่ะ
โอ้สาหัวแล้ว
นี่นะครับบรรยากาศชีวิตบ้านๆเนาะยายกับหลานอยู่น้ำกัน
สาแล้วสาแล้วสาแล้ว
ยามมื้อเว้นน้องแป้งก็ออกไปหาแม่พุ่นล่ะครับอยู่ลานยางอยู่ร้านค้าพุ่นล่ะ เปิดเพลงฟังเบิดมือเอาโลด เทิงฮ้อง เทิงเต้น
นั่นแหละ
เสร็จแล้วครับพี่น้องวันนี้นวดให้ยายเสร็จแล้วมาครับพี่น้องกินข้าวน้ำซ้ำปลาน้ำกัน มื้อนี้มีอย่างแน่เนี่ย ลวกดอกกระเจียว น้ำปลาข้าวเหนียว แม่เพิ่นสิทอดไข่อีก
ทอดเนื้อ
ทอดเนื้อทอดไข่อันนี้หนึ่งปลาแต่มื้อเช้านี่เนาะเหลือหัวหนึง นี่ครับน่ากิน ว่าใครกินหลายหรอกครับคนบ้านเฮาซุมื้อนี่ กินมารับแกบๆคนละคำสองคำอันนี้ก็ยังไง เนื้อหมูเนาะ เหยียบไปแล้วหรือว่าปรุงรสไปแล้วล่ะรอ ทอดอย่างเดียวเลยบัดนี้ ทอดกับข้าวสู่หลานกินสู่ลูกชายกินพร้อมหมดละ แม่นผู้เฮ็ดเนาะครับเนาะ เอาน้องแป้ง กินข้าวแล้วก็นอนเนาะบัดนี้เนาะเอาบายบายแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วย ยกโป้สิ
ไม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเวลา
เฮ้
เอาสวัสดีค่ะกล้อง
ยบอกอยากงอนแหละ
ให้ขึ้นแสงมืดเดียวเร็ว สวยๆเลย
<laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับเด้อแฟนคลับ เอฟ ซี ครับเข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้แน่เนาะ เอาครับไว้แค่นี้ครับสำหรับมื้อนี้แล้วพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ